เฮ้ย เฮ้ย เอ้า
君の虜になってしまえばきっと。
ของขวัญชิ้นใหญ่สุดในโลก
เดี๋ยว
เป็นไงชอบไหม ถามว่าเกลียดเขามาแค่ไหนดีกว่ามา ถามว่าเรารัก แค่ไหน รู้ว่าไม่รักเขาดีแล้วดีกว่ามา ไหม
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาสาระที่ไม่เหมาะสมทะลึ่งนิดนึง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีดูได้นะ แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับนัทนะครับผมวันนี้โคตรเหนื่อยเลยอ่ะดูดิไปช้อปปิ้งมานะครับแต่ว่าไม่ได้ช้อปปิ้งไร้สาระนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่24แล้วเที่ยงคืนของวันนี้ก็จะเป็น25วันเกิดของพี่บอสแล้วนะครับผมโดยวันเกิดพี่บอสเนี่ยทุกปีใช่ไหมก็จะได้รับของขวัญแล้วก็การเซอร์ไพรส์จากนัทไปปีนี้เนี่ยนัทบอกเลยว่าเราเนี่ยจะไม่เซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆหรือแบบของเบาๆแล้วเพราะว่าปีนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เค้กไม่ใช่แค่ของขวัญเอ๊ะทุกคนน่าจะเดาออกกันนะของขวัญคืออะไร <laughs> ไม่ใช่แค่เค้กแล้วก็ของขวัญนะนัทเนี่ยเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดในโลกต้องไปดูกับนัทว่ามันใหญ่เหมือนที่นัทพูดหรือเปล่าเพราะว่านัทเนี่ยเตรียมทำก่อนที่จะไปซื้อของเมื่อกี้บอกได้เลยว่าทำนานมากด้วยของชิ้นนี้โอ้ยเดินทั้งวันเลยอ่ะวันนี้ นัทเอาของไปเก็บก่อนนะครับเพราะว่าเค้กที่นัทซื้อมาเนี่ยเป็นเค้กไอติมเนาะเดี๋ยวมันละลายก่อนเดี๋ยวนัทเอาไปเก็บตู้เย็นแล้วก็เดี๋ยวนัทจะมาบอกแผนการกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรามีแผนอะไรกันบ้าง เพิ่งจะได้พักเลยเนี่ยทุกคนคือเหนื่อยมากสำหรับวันนี้ ดีนะ พี่บอสยังไม่มาถึงเราจะได้เตรียมแผนการสุดพิเศษสำหรับวันนี้ให้พี่บอสกันนะโดยแผนการวันนี้นะทุกคนเราเนี่ยก็อย่างที่บอกเลยนัทเนี่ยได้เตรียมของขวัญชิ้นที่แบบใหญ่ที่สุดในโลกปกตินะจะให้พี่บอสเป็นชิ้นเล็กๆแต่ครั้งนี้เนี่ยเราก็โอ้กี่ปีแล้วคบกันมามีทุกๆอย่างพร้อมๆกันแล้วแต่ขาดอยู่อย่างหนึ่งที่พี่บอสเนี่ยต้องการมากๆ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะแต่ทุกคนวันเกิดของพี่บอสทั้งทีเนี่ยนัทเนี่ยก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเลยที่จะให้พี่บอสเนี่ยเขาได้มีความสุขเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้พี่บอสเนี่ยมีความสุขเนี่ยมันไม่ใช่แค่ของขวัญนะสินัทว่าใช่ไหมแล้วก็ไม่ใช่แค่เค้กด้วยแต่สิ่งที่จะทำให้พี่บอสมีความสุขแล้วก็ ขนลุกไปด้วยเลย <laughs> นั่นก็คือนี่ <laughs> นี่นั่นคือนี่นั่นเองนะทุกคนเป็นชุดนี่ อันนี้คือชุดเมดสุดหวานสุด หวานกว่านี้ก็น่าจะน้ำตาลทุกยี่ห้อรวมๆกันแล้ว <laughs> แต่นัทเห็นหลายคนเนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะมากๆเลยมากกว่าชุดเมดเนี่ยหลายคนเรียกร้องมาเป็นชุดนี้ แต่เด นี่ชุดนักเรียนญี่ปุ่น <laughs> คือเป็นแบบว่าคอสเพลย์น่ารักน่ารักมากๆเลยแต่ว่า ทุกคนว่าเอาไงดีอะชุด maid ที่พี่บอสชอบมากๆเลยหรือว่าจะเป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นดีนะ ทุกคนคิดว่ายังไงดี ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เรา ขอเป็นตัวนี้ละกัน <laughs> เป็นชุด maid ละกันทุกคนน่าดังจำได้เลยครั้งที่แล้วอ่ะพี่บอสเนี่ย แทบไม่ได้นอนเลยนะ <laughs> ไม่ยอมให้นัดถอดด้วยบอกไว้ก่อนชุดนี้อ่ะนัดว่าก็ไม่น่าเหลือเหมือนกัน <laughs> นี่เลยทุกคนเป็นกล่องของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดในโลกไปเลยนัดเนี่ยลงมือทำเองไปซื้อของเองแล้วก็มาตัดเองถ้าไม่เชื่อทุกคนมาดูได้เลยนี่ยังมีรอยดิเป็นรอยกระดาษที่เพิ่งขาดเลยเนี่ยคือนัดเนี่ยลงมือทำเองทั้งหมดเป็นไงเฟี้ยวไหมทุกคน <laughs> คือตั้งใจมากๆที่จะทำให้พี่บอสเนาะวันเกิดทั้งทีเนี่ย1 ปีมีวันเดียวก็อยากทำให้สุดปังไปเลยรู้ไหมทำไมถึงใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวนัทจะให้ทุกคนดูว่านัททำเพื่ออะไร เนี่ยทุกคน <laughs> คือกล่องนี้เนี่ยนัดกะจะแบบว่าใส่ชุดเมดใช่ไหมทุกคนแล้วก็จะทะลุกล่องปั้งแบบนี้ขึ้นมาให้พี่บอสตกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์ <laughs> เนี่ยแต่ทุกคนเห็นใช่ไหมของเนี่ยเต็มไปหมดเลยนัดยังไม่ได้เก็บเลยรีบออกไปซื้อของให้พี่บอสกลัวที่จะไม่ทันเดี๋ยวพี่บอสกลับมาแผนแตกหมดเจอกล่องของขวัญก็คือรู้เลยใช่ไหมล่ะแต่นัดเนี่ยรู้สึกสบายใจมากๆและไม่ต้องมาเก็บเองด้วยนะไปนั่งสวยๆไปแต่งตัวรอไปชุดเมดก่อนยังได้เลยเพราะว่านัดมีตัวช่วยที่สุดแสนจะล้ำและทันสมัยมากๆเลยนั่นก็คือนี่เลยทุกคน Mr. Robot รุ่น Self Clean Razor นะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดและดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับผมเพราะว่าตัวหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถที่จะดูดฝุ่นก็ได้และถูพื้นไปได้ในเวลาเดียวกันเลยรุ่น Self Clean Laser เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับสามารถที่จะทำความสะอาดด้วยตัวเองได้เมื่อหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยดูดฝุ่นไปดูดฝุ่นมาจนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหุ่นยนต์เนี่ยก็จะกลับมาที่แท่นชาร์จและปล่อยฝุ่นเนี่ยเข้าไปในแท่นนี้สะดวกและหมดจดเลยนะทำให้เวลาเราดูดฝุ่นครั้งต่อไปเนี่ยก็จะไม่อุดตันด้วยและพอดูดฝุ่นเข้าแท่นนี้เสร็จเนี่ยเราก็สามารถเอาถุงที่เก็บฝุ่นเนี่ยปุ๊บไปทิ้งได้อย่างสะดวกสบายไม่ต้องสัมผัสฝุ่นเลยถุงในแท่นชาร์จเนี่ยอยู่ได้หลายเดือนมากๆเลยพอเต็มปุ๊บนี่เขาก็จะมีหน้าจอนะครับแสดงสถานะต่างๆทำความสะอาดด้วยตัวเองได้ง่ายแบบนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้หรือคนที่แพ้ฝุ่นมากๆอย่างนั้นเนี่ยงั้นก็รู้สึกแพ้ฝุ่นนะเราเนี่ยก็หยิบตรงนั้นแล้วก็ไปทิ้งได้เลยสามารถที่จะสั่งงานผ่านโทรศัพท์ได้ทุกที่เลยนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างกดสั่งให้หุ่นยนต์ทำงานได้เลยสะดวกสบายกว่านั้นอีกทุกคนเราเนี่ยสามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะว่าเอ๊ะ8 โมงเช้าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีคนมาที่บ้านอยากให้บ้านทำความสะอาดกดไปได้เลยสั่งงานโอ้โหพรุ่งนี้คนมาก็แบบเอ้ยทำไมบ้านสวยสะอาดขนาดนี้แน่นอนเนี่ยทุกคนของที่นัดเนี่ยมาแนะนำเนี่ยจะต้องเป็นของที่ดีมีคุณภาพแต่ว่าจะต้องมากกว่านั้นเลยคือต้องมีความคุ้มค่าเพราะว่า 11 11 ปีนี้เนี่ยจัดหนักมากๆเลยในการลดนะครับใครพลาดเนี่ยโอ้พลาดหลัก มากใครสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวนัทจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยหรือใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็เข้าไปที่ใต้ลิงก์ได้เลยนะครับผมตอนนี้สะอาดเรียบร้อยแล้ว เราไปแต่งตัวกันเลยดีกว่าทุกคนพร้อมไหมกับชุดเมดในวันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน
1 hour later.
เฮ้ย เฮ้ย ตัว กล่องอะไรอ่ะ กล่องอะไรอ่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
เซอร์ไพร
คืออะไร
ส์ <laughs>
คืออะไร
เอา
ฮะ
ก็เซอร์ไพรส์เธอไง
สบายอะไร
ของขวัญชิ้นใหญ่สุดในโลก
เดี๋ยว
เป็นไงชอบไหม
มาก่อนดิมาก่อนดิ
เอ้ยเดี๋ยวหยุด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 แหมรีบเข้าใส่อย่างเดียวเลยนะ
คืออะไรทำไมแต่งชุดนี้
เดี๋ยวบอกนะแต่ว่าเธอเพิ่งกลับมาเหนื่อยๆอ่ะ เหงื่อยังมีอยู่เลย นั่งพักดี เร็วไปนั่งพักเลย มองอยู่นั่นแหละมองอยู่นั่นแหละเร็ว เห็นเธอกลับมาเหนื่อยๆอ่ะ <laughs> อยากกินน้ำอยากกินอะไรไหมล่ะ
อืม
อยากกินน้ำอยากกินอะไรไหมอ่ะ
อยากกินอะไรอ่ะ
อยากกินน้ำหรืออยากกินขนม หรืออยากกิน เขา
อยากกินทั้งหมดเลย
ว่าเราเล่นเดี๋ยวเขาน้ำมาให้กินเอาไหมเพราะวันนี้เขาเป็นแม่บ้านสุดหวานของเธอไง เอาไหมอ่ะ โอ๊ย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 
เจ็บไหมเนี่ยฮะเจ็บไหม
เจ็บโอ๊ยโอ๊ยหยุดหยุดเถอะไม่ได้ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันเกิดของเธอแล้วใช่ไหม
อ่ะ
เขาก็อยากทำให้เธอมีความสุขมากๆเดี๋ยวเขาจะร้องเพลงให้เธอฟัง
อืม ได้
เธอจะมีความสุขหรือว่าจะเสียใจเนี่ย
มีความสุขดี
จริงเหรอ ไม่ตั้งใจให้เห็นมันไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นอย่ามามองอย่างนั้นฉันไม่ได้ทำอะไร อยากจะมือกับเขาทำจริงเธอเกี่ยวอะไรตรงไหน ก็ไม่อยากสงสัยแต่เธอจะไม่ยังแค่ อย่ามาห่วงมีสิทธิ์ทวงด้วยเหรอแล้วเธอเป็นอะไร ถามว่ารักเขามากมายแค่ไหน ถามว่าเกลียดเขามาแค่ไหนดีกว่ามา ถามว่าเรารักกันมาแค่ไหน รู้ว่าไม่รักเขาดีแล้วดีกว่ามั้ง โอ้ อย่า มีสิทธิ์ทวงด้วยเหรอแล้วเธอเป็นอะไร เลิกวุ่นวายเหอะนะเอาไป ถามว่าเราเขามากมายแค่ หนึ่งสองสาม Happy birthday to you
เอ้า
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
อะไรเนี่ย
you นี
หรือว่าสบายแค่ข้างในอย่างเดียว
่ วันเกิดเธอทั้งทีอ่ะต้องจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้ว
ไม่อยากเชื่อว่าหมอนั่นรู้แล้วว่าเราเป็นใคร
อ่ะเป่าเค้ก
เออขอบคุณนะ แล้วโป๊อยู่ด้วยเหรอ
อ่ะ เอาอธิษฐานก่อน
ตอนฉันเห็นบ้านหลังนี้สิ่งแรกที่ฉันอยากทำคือถ่ายรูปแล้วส่งให้พ่อ
อ่ะ
พ่อคงจะชอบ
ว้าวปรบมือ <laughs> มึงลงไปก่อนดิ เดี๋ยวกูตามไป เอาลงไปแล้ว
ให้เพื่อนอยู่ด้วยให้เพื่อนอยู่ด้วยก็ได้อะ
ไม่ได้
เดี๋ยว กินเค้กวิธีไหนเนี่ย
วิธีใหม่ไง
โอ้ยเย็น เฮ้ยหมดแล้วตัว
นี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเมย์ไปขอทำความสะอาดให้นี่อันนี้ก่อน
เย็น มันเย็นอ่ะ ไม่มันเย็นไหม ไม่เย็นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแปรงฟันมายัง
ก็
แปรงฟันมายัง
เขากินไปแล้ว
อะไรอ อืม
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟัง เป็นไงเค้กชอบไหม
เค้กน่ากินที่สุดเลยอ่ะ
น่ากินที่สุดใช่ไหม
ไม่ใช่แค่เค้กน่ากินนะ
อะไรกัน
วันนี้ก็น่ากินนะเนี่ย
อะไรที่มันน่ากินเพื่อมันชัดเจนหน่อย
ให้พูดจริงๆเหรอ
ให้มันชัดเจนหน่อยมันไม่ค่อยรู้ว่าอะไรนะ
มองแค่นี้ก็รู้แล้วมั้ง
อะไรนะ
ก็ตัวไง
เออ
เฮ้ย
งั้นเอาเค้กไปวางก่อนแล้วกัน
จะได้กินสะดวกสะดวกใช่ไหม กินเค้กหรือกินอะไร
กินเค้กนี่แหละเดี๋ยวก็ไปตักก่อนไง เอามาเดี๋ยวค่อยวางให้ มาถอดเสื้อนอนอะไรตั้งแต่ยังไม่ดึกขนาดนี้เนี่ย
อะไร เอาก็คนมันร้อนอ่ะเพิ่งกลับมาก็ต้องแบบ
เหมือนไม่เหมือนเตรียมรออะไรอยู่หรือเปล่า
รออะไรอ่ะก็น่าจะรู้อ่ะ
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุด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 เลย
ไม่อยู่ไหนโอ้
เจอไม่ใช่ฟังเขาก่อนมันเกิดเธอทั้งทีอ่ะมาถอดเสื้ออย่างนี้หรอเขาว่ามันยังแบบ
ทำไมอ่ะไม่ได้ถอดแค่เสื้อนะ
ไหน บ้า
มาดูดิ
ไม่ใช่เดี๋ยวค่อยดู
ไม่ติดธรรมดาอะไร
ก็เขาอ่ะแต่งชุดมาหลายชุดแล้วนะแต่เธออ่ะยังไม่เคยสักชุดเลยนี่
ก็เขาไม่มีอ่ะ
ไม่มีเขามีไงแต่ว่าสัญญาเขาก่อน
สัญญาว่า
ว่าเธอต้องใส่
เดี๋ยวดูกันดิชุดอะไรอ่ะ
ไม่ได้ต้องสัญญาเลย
บ้าหรือเปล่า
จะชุดอะไรก็ตามเธอต้องใส่
เฮ้ยหยิบมาก่อนเร็วๆถ้าชุดแบบนี้ไม่ใส่นะถ้าชุดแบบนี้ไม่ใส่นะ
โอเคสัญญาอันนี้เขาไปให้ไม่ใช่ชุดแบบนี้
มากกว่านี้เปล่า
ไม่
จะบอกชุดนอนไม่ได้นอน
ไม่เชื่อเขาสิว่าดีแน่นอนเร็วสัญญาก่อนสัญญานะใส่เร็วนะ
อ่ะ
A few moments later.
เอาจริงเหรอเธอ
จริงมาเร็วตัวร้ายเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้ ไหนโอ้ ว้าว <laughs> โอ้ยเท่มากเลยอ่ะ
เออคือร้อนมาก
ร้อนเหรอ
ไม่ออก
ไหนขอยืนขึ้นหน่อยดิยืนขึ้นหน่อย
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันยืนไม่ได้ยืนไม่ได้
เออ <laughs> พ่นใหญ่หน่อยดิ มาพ่นใกล้ๆหน่อยดิ
เอาไหม
มาเลยว้าวโอ้